วันนี้แม่บ้านทำกระดูกหมูตุ๋นสามรสค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็ม ตัดรสด้วยพริกหวานค่ะ พริกหวาน 3 สี สับปะรด หวานๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอกันเลยค่ะ แม่บ้านใช้กระดูกหมู 700 กรัมค่ะ เลือกที่ชิ้นเนื้อเยอะๆแบบนี้นะคะ ใส่เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นจะช่วยทำให้การล้างหมูของเราสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ขยำขยำสักพักแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำค่ะ พริกไทยดำค่ะ ตำพริกไทยดำก่อน เสร็จแล้วก็ใส่รากผักชีซอย ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดดีแล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตำให้ละเอียด 3 สิ่งนี้นะคะ เขาเรียกว่า 3 เกลอค่ะ นี่ค่ะ ได้ละเอียดแบบนี้เลย เสร็จแล้วตักมาใส่ในหมูค่ะ เราก็จะหมักกระดูกหมูของเรา ขยำขยำนวดนวดสักนิดนึงค่ะ ให้เข้าเนื้อ นี่ค่ะ ขยำเสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้ค่ะ ปิดฝาหมักทิ้งไว้ 30 นาที เสร็จแล้วเราก็จะนำมาผัดใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยพอค่ะ เดี๋ยวน้ำในหมูเขาก็จะออกมา ใส่กระดูกหมูลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เดี๋ยวน้ำมันจากหมูนะคะ เขาก็จะออกมาพร้อมกับน้ำ นี่ค่ะ ผัดให้กระดูกหมูเขาสุกสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ สุกประมาณนี้ เราก็มาปรุงรสค่ะ ปรุงด้วยน้ำมันหอย น้ำปลา ซอสมะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก คนๆให้เข้ากันดีสักหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าพอท่วมกระดูกหมูนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาเคี่ยว 30 นาที ครบเวลาแล้ว ชิมดูหน่อยค่ะ อ่อนเค็มแม่บ้านจะตัดรสด้วยเกลือปลายช้อนชา แล้วก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ พริกหวาน 3 สีเลยนะคะ แดงเขียวเหลือง ตามด้วยเห็ดค่ะ เห็ดใครจะใช้เห็ดแบบไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ใครมีหอมใหญ่ใส่ได้ค่ะ อร่อยด้วย พอดีแม่บ้านไม่ได้ซื้อมา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาค่ะ ต้มอีก 15 นาที ครบเวลาแล้วค่ะ เปิดออกดู น่ากินสุดๆ ทุกอย่างเปื่อยนุ่มดีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ ตักรอกันเลยค่ะ หม้อนี้ตักได้ 2-3 จานค่ะ เนี่ยค่ะ มาค่ะ มาลองชิมกันดูค่ะ น่ากินสุดๆ หมูของเรานุ่ม เปื่อยกำลังดีค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติออกเปรี้ยวหวานเค็ม ตัดรสด้วยพริกค่ะ พริกหวาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ